ไม่ทิ้งขยะหรอกมันงงมาก
ตอนนี้เดินเล่นวันที่สองนะครับ วันที่สองใน OSAKA
ตอนนี้แค่วันที่สองก็ปวดตีนแล้วค่ะ
เดี๋ยววันที่สองก็เริ่มเหมือนคนญี่ปุ่นแล้วนะครับ <laughs> เริ่มเหมือนไม่ถูก
เฮ้ยเมื่อคืนก็เหมือนคนญี่ปุ่นนะ อยู่เฉยก็มีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นงงไปหมด
ค่อยกลืนค่อยกลืน ค่อยกลืน
นะมันอะไรอ่านสิ
ตื่นสายครับวันนี้จริงๆ ตอนเช้าก็จะไปตลาดปลาไปไม่ทัน
เป็นอะไร
แห้งมาก เดี๋ยวหาอะไรทานกันก่อนนะครับ มื้อแรกสำหรับวันนี้
โอ้ไม่เอาปะ อินเดียเราอ้วกนะ
อินเดียละอ้วกเนี่ย เข้ามาในร้านก็จะต้องเลือก
อ๋อ
สิ่งที่ต้องการก่อนนะครับ
แล้วก็เพิ่มอะไรก็
เอา number one นี่แหละ แป๊บ
มันพี่สายนะเนี่ย ที่แรก
อะไรนะ
นี่มันจะขึ้น
ที่ไปแลกให้อ๋อโอเค
ปึ๊บ
แล้วก็ add อะไรเพิ่ม
หนูกดเนี่ย
เมื่อกี้โอนไป10,000 เยนเหรอ
ใช่กดอันนี้โคกโคกโคก
ไอซ์ โค้กป่ะ Yeah, I finish already.
อ๋อ thank you
อ๋อ รอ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 
เมื่อกี้ ตู้ทอนเงินไม่ครบนะครับ ของบางอย่างก็ ไม่ได้แบบ perfect 100% เหมือนกัน อาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างนะ มาแล้วราเมง
อันนั้นสามารถ
เกี๊ยวซ่าปะ
ห
กินได้
มุนจานให้ดูหน่อยดิ
เมื่อกี้เราสั่งเกี๊ยวซ่าหรือเราสั่งโค้กวะเราลืมอ่ะ
โคลา
โคลา
เกี๊ยวซ่า
หลอดเรามี
เฮ้ยของพี่สายมีไข่ด้วยไม่ใช่
and โคลา ผักดอง
ดีดี
ผักดองอันนี้พริก อันนี้กระเทียม
ว้า
รสชาติเป็นไง
ดีมาก
เลิศ
แก้แห้งได้เลย
โหดี
ใช่
อันนี้อาหารมื้อแรกเรานะ
อร่อย เนี่ย เราต้องดูก่อน
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมง จะ 4 โมงแล้วนะฮะ
ไม่5 โมงแล้ว ระวังรถค่ะทุกคนไปซ้ายค่ะ
ต้องระวังรถ อยู่ในซอยเล็กแต่รถขับเร็วมาก
ข้ามถนนใช่ปะ
ตอนนี้กำลังจะไปช็อปสุพรีม
ได้นะ อ่ะ
ช็อปสุพรีมโดยการเปิด map แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะ
ใช่ข้ามนี่แยก
<laughs> มันต้องตรงข้ามไปนู่น
ชมวิวทิวทัศน์อะไร
อากาศ พี่อนันต์คะ
วันนี้น้องกิฟมาด้วย
กลัวคนทำคลิปตายค่ะ
อุ้ยแรง
คนทำคลิปตายก่อน
อุ้ยแรงมากควรเก็บภาพบรรยากาศให้เรา
เก็บภาพบรรยากาศแล้ว
วันนี้วันเกิดพี่ปูนะมึง
อยู่ในคลิปสคริปต์หน่อยดิ
อีดอก กูให้ปิดอันนี้ให้ตีออก
นะ หน้าม้าแตกถึงแล้ว เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เลยเหรอ 3.4นี่เหรอใส่ได้เหรอ
7.5
7ครึ่ง
ก็ใส่ดูนี่เอามาใส่ในหัวนะใส่ได้ไหม
อันนี้10,000
บวกไปแล้วแต่ว่าไม่มีไซส์พอดีหัวนะครับ หัวเล็กไปหน่อย <laughs> อดเลย อดเลยอดเลย แต่ก็โชคดีคือไม่ได้เสียตังค์ <laughs> ไม่เป็นไรร่วมช็อปอีก2คนนะครับเพิ่งเข้ามา <laughs> น้องไม้น้องแป้ง เต็มไม้เต็มมือมาก
ของมาโคค่ะ หมวกอะ ฟีล่า
NY
New Era แล้วก็
ยัง ML
Essential
อยู่ตรงไหนละทีเนี้ย
ไม่รู้
เราเดินไปตรงแบบตรงนั้นไหม
อ่ะได้ แปมมากดีมากที่แปมมีเพราะว่าเวลาวิดีโอคอลหามาโคใช่ปะ จะได้แบบ ยกให้หน่อย
ดื่ม110 เยน ตัวนี้ที่สอง กดเลย ลอง test ที่
มันไม่ใช่น้ำดื่ม
มันเป็นอะไร
มันเป็นกาแฟ
test
กาแฟอะไรจะกินเป็นถังขนาดนี้ล่ะ
เปิดจิบ มันอยู่โหมดน้ำไง กาแฟมันอยู่ด้านล่างเห็นไหมแต่นี่มันเป็นโหมดน้ำ
มันไม่ใช่หมดน้ำนะ
เปิด
โอ้คงไม่ต้องหลับอ่ะคืนนี้ MVP อีกคืน
น้ำ
น้ำอะไรมันคือกาแฟใส่นมมันไม่ใช่น้ำ
โอเค โอเค
โอ้นี่เขาซื้อสเก็ตบอร์ดเพม
ย่านนี้เขาเรียกว่าย่านอะไรนะเป็น
เต็ม
street
Orange Street
Orange Street
เป็นของมือสองอะไรกันละมันเชื่อมกันตรงกันข้าม
โอ้โห
แนว street อเมริกัน
เดินเล่น
แป๊บ
โดนไปเหมือนกันนะครับ
เออพอดีพอดี
เออ
เออไอ้ยา
ของขวัญมันเกิดขึ้นเลย นี่ลงทุนแค่ไหนต้องใส่ติดหน้าในการลองเสื้อใช่ไหม
ได้แล้ว
เขาหัวเราะดูดิน่ารักนะดู
หาเสื้อใส่กับรองเท้าไนกี้ได้แล้ว เอาตัวนี้นะ
สวยแต่ซื้อให้
เออ
จบทริปแชมเปี้ยนไหน
เพื่อน จบไปอีกหนึ่งค่ะ
ได้อะไรกันมาบ้าง
เต็มไม้เต็มมือ
เอาดู
แล้วพี่ได้อะไรไหม
ไม่เสื้อสีฟ้าก็สวย
ไม้หันมาดิ
ไม่หาหน่อย
โอ้โหคนเดียวเลยเนี่ย
ไม่หันถุงนี้ด้วยหันถุงด้วยเพื่อนเลย
จะโดนก้มสูง
ไม่เขาอยู่ช็อปแชมเปี้ยนพี่ว่าแชมเปี้ยนสิ
เอ้ย
ไม่เอา
อ่ะปักจะได้แบบว่า
เนียน
เออ
ไม่ขอถามเลยเสื้อสีลาย
ให้โดนสุลต่าน เห็น
ขยับไว้หน่อย
เขาอยากจะสวีทกัน
อ๋อ
โอปานิ
ตลก
กูเสือกกู
กโอปานิ
ขอโทษ
เขารู้ว่าเลยว่าเป็นถุงเท้ากอล์ฟนะเนี่ย โลโก้มันไม่ตรง
กูกำลังแบบกูกำลังจะแบบใส่ให้
เขาเลยรู้ว่าเราใส่
ขอโทษ เขาจะสวีทกัน
สวี เอาละครับจบทริป ส้มเช้งสตรีท ก็ตอนนี้กำลังจะกลับโรงแรมนะครับเพื่อจะเตรียมตัวเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดให้กับพี่ปูในวันคล้ายวันเกิดนะจ๊ะ MVP คนใหม่จะเป็นใครคืนนี้ ดูซิเราเจอใครที่นี่ สติ๊กเกอร์พี่ดี อยู่ตรงเสานี้เลยเนี่ย อายทุกคน
ไม่เรียกค่ะไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกนะคะไม่ได้เรียก
EP ต่อไปสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับสนุกมากไหม
Very good สนุก มากๆครับผม Very good เลย
Very good very good นะ
Very good very good
ครับ ได้ยินข่าวว่าอาบน้ำสบายตัว <laughs> เดี๋ยววันนี้เรามาทานข้าวเย็นกันนะครับที่ร้านใกล้ๆโรงแรม
ไปถาม
จักรูจักรูจักรูมีใครก่อหลัง
ผีเด็ก
ตุ่นตุ๊กตา
เหมือนพุดเดิ้ลย้อมสีอ่ะผมมันหมอยหยอยขนาดนั้นไม่
ผมเหมือนพุดเดิ้ล
มือเรากี่คนอ่ะ
หมอยหยอยหยอยหยอย
เป็นไงคุณ เป็นยังไง เป็นไงคุณ
หยอยหยอยไม่ใช่
ใหญ่
แต่พูดออกมาแล้ว หยอยผมหยอย
ผมหยอยเหมือน หมาพุดเดิ้ลย้อมสี
พี่สมลงไปเลยครับ
พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้วันที่5ยามาสกิมาหลัง5 ทุ่ม
น่าใช่
พรุ่งนี้มาโอ้โหพรุ่งนี้ต้องหนัก
งั้นวันนี้เรารีบนอนก่อน เพื่อจะมีพลังพรุ่งนี้ต่อ
พรุ่งนี้เช้า
เดี๋ยว
เฮียไปตลาดป่าป่ะ
ไปว่าจะไป
ไปเช้า
ถ้าเรานอนเร็วอ่ะผมตื่นทันผมตื่นไหวเดี๋ยว
โอเค
plan พรุ่งนี้ก็จะไปตลาดพาวนะครับแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งอีก ไม่ใช่ตลาดปลา
ตลาดป่าตลาดพาวพาวนู่น เอ๊ะ
ตลาดปลาโอ้มีอะไรกับตลาดพาวเนี่ย สรุปร้านเล็กเกินไปนะครับไม่พอนั่งเดี๋ยวเราหาที่ใหม่กัน เสาอย่างเท่
อีกซอยนึงเปล่าวะ
กำลังหาร้านอยู่
นี่ไง
ส่วนนี้คนเยอะนะ
ซอยตรงนี้ไง เพราะทางนี้ไม่ได้ เป็นสติกูเลย แต่เสื้อผ้า
Let's go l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 et's go ไปไปเดินไปเดินไป ไปไปพี่ไป ไป let's go let's go เดินลงแม่น้ำไปเลย เต็ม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  ไปต่อไปต่อ วันศุกร์จะเป็นวัน drink ของเขา
ดูพี่เด็กเป็นตัวอย่าง
ออกมาดื่มกันเยอะๆดูฮิเดะเป็นตัวอย่าง
ใช่ดูพี่เด็กเป็นตัวอย่าง
<laughs> วันศุกร์ฮิเดะจะไม่อยู่บ้านนะครับ
เราจะพาดพิงถึงพี่เดช
เขา ใช่ฮิเดะจะทิ้งลูกไว้ที่ห้องแล้วก็ออกไป drink คนเดียว วันนี้ birthday นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรานั่งทานข้าวกันแล้วค่อย birthday กันอีกรอบหนึ่ง ครับครับ
เอ้ามังกรเราเห็นวันนี้โอ้คนละมังกรเนาะ
เขาบอกทาโกะร้านนี้อร่อย คนเยอะมากครับต่อคิวกันยาวเลย ยังหาร้าน drink ไม่ได้แล้วตอนนี้ เรียกว่า ลองดูลองดู ลองดูลองดู ร้านนี้จะขึ้นชั้นบน ได้ร้านอาหารแล้วนะครับ
นี่ไง
แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องการเลือก
อาหาร
ของดื่มอยู่ <laughs> ไม่จบ
เมนู 300 เยนเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่จบ translate จ้า
น้องหมู
อันเนี้ยฟุตตี้
จริงเหรอ
เออ
เออน่าโดน
น่าโดนเหมือนกัน
หวานหวานฉ่ำ
อันนี้ไม่ได้เลยเรื่องนี้ ต้องให้ถูกปากด้วยนะฮะ
กัน
Yeah, Happy birthday to you.
ก็ว่าแหละทุกคน Happy Birthday ประมาณล้านรอบเลย จนอีกนิดนึงก็คือจะให้ MC ประกาศในไมค์แล้วก็ Happy Birthday คุณปู
Yes.
คุณปู
Happy birthday คุณปู
เออ
อ่ะ
รสชาติดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอหลอดก่อนอ่ะ
อร่อยไหม
ปัญหากูอีกละต้องมีหลอดดื่มเหรอกูชอบทุกอย่างกินกับหลอด
Happy birthday to you. Happy birthday.
เสียงไม่ได้ละ
Happy birthday. Happy birthday to you. Happy
แกะเลยค่ะพี่ปูแกะค่ะ
Happy birthday to
ได้ข่าวว่ามีเสื้อใส่ไปพรุ่งนี้เหรอ ใส่ชุดใส่อันนี้ไปไหมล่ะ
Happy
เอามาลื้อเบิ่งซะก่อนเลย เอามาขี้ดู
Happy birthday to you Champion.
น่ารักมากเลย
ใส่ได้
เธอ
ใส่แล้ว
ฉันลองให้เธอ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ซื้อให้ผม
ไอ้ยา
ของขวัญวันเกิดขึ้นเลย
ได้แล้ว
ทุนแค่ไหนต้องใส่ปิดหน้าในการลองเสื้อใช่ไหม
ใส่แล้วเป็นแชมป์ทุกรายการ
ใส่ได้มันหลวม
ของขวัญจากน้องๆนะทุกคนนะครับ
เห็นไหม
ของขวัญวันเกิดจากน้องๆทุกคน
เนี่ยวันนี้แม่ใส่ไปเลย
พี่นันเป็นคนเลือกสีให้
เออแม่ใส่ไปเลยใส่
ไม่ใช่เพื่อน love เขาเหรอ
อุ๊ย
เพื่อน love
เพื่อน love
หรือเปล่า
เพื่อน love เขาจะเอาสีแดง
The road rugged and rough, me no give up. The amount of struggle some face, man, I fi give thanks in a real life, in a real life. I pray, man, I pray, and I go and hold the faith in a real life, in a real life. The amount of
Relax time. Relax time.
ตามตัวเป็นนักท่องเที่ยว
Relax time. มีดีเจด้วย
And I fi give thanks in a real life, in a real life. Pray me, I pray, and I go and hold the faith in a real life, in a real life.
ว้าว ว้าว Woohoo. Woo. Yeah. Yes.
日本楽しんでね。
Yeah.
Japan, enjoy Japan.
Thank you. Thank you. Nice to meet you.
เก็ตมากเฮ้ยเขาไหวดีมากเลย
先輩、オッパ、オンニーとかなっちゃうんで、まあ、日本はそれが仲良かったらもう普通に呼び捨てでもいいじゃないですか。